งบประมาณนะคะในปีนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่กรรมาธิการเนี่ยทำงานกัน อย่าง ค่อนข้างกระชับนะคะในขณะที่ในปีที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วันเนี่ยในปีนี้เราสามารถที่จะทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้การพิจารณางบประมาณในปีนี้รวดเร็วยิ่งขึ้นที่เราจำเป็นที่จะต้องทำให้ให้เร็วขึ้นเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษที่งบประมาณเนี่ยออกล่าช้าไปประมาณเกินกว่า หก เดือนนะคะซึ่งเท่าที่ดิฉันจำได้เนี่ยก็ยังไม่เคยมีปีไหนที่เราออกงบประมาณช้าแบบนี้มาก่อนนะคะก็เราก็เลยเป็นหนึ่งในเรี่ยวแรงนะคะมือไม้ที่จะทำให้งบประมาณในปีนี้ออกได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะออกได้เร็วขึ้นก็เนื่องมาจากว่าการพิจารณางบประมาณของปีนี้